ร้าน BLUEBUX SHOP ร้านรับฟาร์มแบบต่างๆ เช่น Blox Fruits คิงพีชโลกูน และอื่นๆอีกมากมาย ปลอดภัยไม่เกรียน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมบอมนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนพื้นหลังนะครับวอลเปเปอร์นะครับด้านหลังโทรศัพท์เราให้เป็นแบบขยับได้นะเหมือนใน TikTok นะครับผม คะแนนนะเราก็ต้องมีแอปนี้นะ NoxLucky นะถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนี่เดี๋ยวผมจะพาไปโหลด ให้เราไปที่ Play Store นะ แล้วเราก็เขียนชื่อไป นี่นะเป็น NoxLucky Wallpaper นะเขียนว่า NoxLucky อะไรนะ นี่มันจะเป็นอันแรกเลย ก็พอเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็นั่นเดี๋ยวผมจะโหลดให้ดูนะ เรากดติดตั้งไปแบบนี้นะ แล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ ก็พอโหลดเสร็จนะเราก็กดที่คำว่าเปิดไปเลย แล้วเราก็รอเข้าโปรแกรมนะเราก็กดนี่เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป พอมาถึงหน้านี้มันก็จะมีของให้รับนะ มันจะเป็นรูปภาพนั่นแหละ ให้เราพอเราเข้าเสร็จใช่ไหม เราก็เข้าไปที่ TikTok นะ เดี๋ยวผมจะปิดเสียงไว้นะเผื่อแบบคลิปไหนมันโดนลิขสิทธิ์แบบเนี้ย นี่นะ ให้เราเลือกคลิปที่ต้องการที่จะเอามาเป็นวอลเปเปอร์นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอเลยนะ ก็โอเคนะครับผมตอนนี้ผมเจอคลิปที่ผมต้องการนะ ให้เรากดไปที่แชร์นะ แล้วก็แชร์ไปที่อื่นๆนะ แล้วก็ให้เราไปหาคำว่า NoxLucky นะไอโปรแกรมที่เราโหลดตั้งแต่ตอนต้นเลยอะ เราเข้าไปนะเรากดอนุญาต แล้วก็ตั้งหน้าจอหลักนะ อันที่สองนะ แล้วก็กดอนุญาตไป แล้วก็ตั้งค่าทันทีนะ มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ให้เรากดคำว่าปรับใช้ แล้วก็ตั้งเป็นภาพหน้าจอหลักนะ ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ยตั้งเป็นภาพหน้าจอหลัก แล้วแค่กดแบบครั้งเดียวที่เหลือเราเราเปลี่ยนโปรไฟล์อื่นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ เนี่ย เห็นไหมว่าเราจะได้โปรเปเปอร์เรียบร้อยแล้ว เป็นที่คลิปที่เราของ TikTok นะ ก็โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ